ครับ
เมื่อสักครู่นี้หลวงพี่บอกแล้วนะให้บำเพ็ญบารมีทาน
ให้บำเพ็ญบารมีทานในการที่หนึ่ง
ใครติดกันเทศใครติดกันเทศตอนนี้ก็ถือว่าได้บำเพ็ญบารมีทานกับองค์พระเวสสันดรแรกเกิดเลย
ครับ
นี่คือการที่หนึ่ง
ขอ คันที่สอง
จบไป
ว่าด้วย พระเวสสันดร
เป็นไง
ก็ได้เติบโตขึ้นมาอายุได้สิบหกปี
ได้สิบหกปี
อภิเษกสมรสกับสมเด็จพญานางมัทรีในการหิมพานต์
อ๋อ
ก็มีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งให้นามว่าพระชาลี
อืม
เพราะว่านำตะข่ายทองไปรองรับ
อ๋อ
ให้รู้จักว่าตะข่ายทองให้รู้จักว่า เรียนศิลปะวิทยาให้มีวิชาอาคม
ครับ
นะให้มีความรู้ นะ และก็ต่อมาไม่นานมีพระราชธิดาอีกหนึ่งพระองค์ให้นามว่าพระกันหา
อ๋อ
นำหนังหมีไปรองรับหนังหมีเปรียบเสมือนว่าเป็นผู้หญิงต้องรักตัวสงวนตัวเหมือนหมีรักษาขน
อ่าอ่า อ่าแล้วทำไมไม่เอาหนังตาข่ายทองมารองรับเหมือนกันนะ
ฮะ
เอากระชาลีองค์แรกเอาหนังเอาตะข่ายทองมารองรับไม่ใช่เหรอ
เอาตะข่ายทองมารองรับ
อ้าวแล้วทำไมกันหาประสูติแล้วทำไมไม่เอาตะข่ายทองมารองรับเหมือนกันล่ะ
เอาไปขายแล้วมั้งราคาทองมันแพงอ่ะ
อืมไม่ใช่ ไอ้ที่เอาหนังหมีมาเนี่ย
หนังหมีนี่ก็เพราะว่าเป็นผู้หญิงต้องรักตัวสงวนตัว
แล้วก็ให้รักษาคุณงามความดี
เหมือนหมีรักษาขนของตัวเอง
อย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของเอาหนังหมีมารองรับ
ครับ
แล้วเป็นไงต่อ
ต่อมาเมืองคริงครัฐเกิดข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไปตกต้องตามฤดูกาล
เออ
จึงได้แต่งตั้งพราหมณาจารย์แปดนายมาทูลขอช้าง
อ่า
พราหมณาจารย์จึงได้มาทูลขอช้างพระเวสสันดรจึงปลดเปลื้องพระราชทานให้กับชาวเมืองคลิงคราชไปจากนั้นพระเวสสันดรจึงได้เสด็จยุรยาตราด้วยพระบาทป่าเข้าสู่เวียงวังจึงทำให้ประชาชนทั้งหลายเกิดความไม่พอใจในพระเวสสันดร
อย่างนั้น
จึงได้ใส่ชุดสีแดงปลุกม็อบตั้งขบวนไปปิดล้อมราชประสงค์เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาผิดแล้วเหรอ
เมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
ทำไมอ่ะ
อีตอนจะเต็มเต็มเลยแหละ ไม่เอา
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ขี้เกียจไปเทศในคุกไม่ชอบไม่อยากกินข้าวฟรี
อ่ะ อ๋อ อ๋อ ประชาชนจึงได้โกรธแค้น
เป็นไง
ไปฟ้องกับเจ้ากรุงสนใจว่ากษัตริย์เช่นนี้เอาไว้ไม่ได้
อ๋อ
ให้ประหารชีวิตซะเถอะ พ่อ ใครจะไปฆ่าลูกได้ละโยม พ่อ ไม่มีพ่อคนไหนที่จะฆ่าลูกตัวเองได้หรอก เอาอย่างนี้เถอะ ก็จึงบอกเราในนักการทหารว่า ท่านก็มีลูกของท่านไม่ใช่หรือพ่อคนไหนจะฆ่าลูกของตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเนรเทศพระเวสสันดรให้ออกจากเวียงวังไป เป็นที่พอใจของประชาชน
อ๋อ
พระเวสสันดรจึงได้ผัดผ่อนสามราตรี
ครับ
ในราตรีแรกจัดแจงเข้าของในราตรีที่สองไปลาสมเด็จพญานางมัตสีในราตรีที่สามบำเพ็ญสัตดงมหาทาน
อ๋อ
ในราตรีที่สองท่านยุทธนาครับ
ครับ
ช่วยอะไรกับผมหน่อย
ช่วยอะไรล่ะ
ช่วยเป็นสมเด็จพญานางมัตสีให้ผมที
เป็นมัตตีเหรอ
สมมติว่าท่านยุทธนาเป็นมัตสีก็เป็นเมียพระเวสสันดร
อ๋อได้
ผมเป็นพระเวสสันดรก็เป็นสามีพระนางมัตสี
ครับ
นะสมมุตินะ
โอเค ให้ไม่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 หมายความว่าหมายความว่าให้เขาเนี่ยเป็นเมีย
ในราตรีนั้น ครับ
และตัวเองเป็นผัว
ฮะ
หมายความว่าให้เขาเนี่ยเป็นเมียใช่ไหม อ่าและตัวเองก็เป็นผัวใช่ไหมล่ะ
มันยังไง มันเข้าอะไรตัวเองอะไร
อ่ะก็หมายถึงกูเนี่ยเป็นเมียใช่ไหม มึงเป็นผัวใช่ไหมล่ะ
เอาอันเดิมมาดีแล้ว
เออเอาจะเอาไงกันแน่
อ่ะอ่ะเขาก็ดีกว่าแล้ว
เออเขาเป็นเมีย
เออเออเออ
เออและตัวเองเป็นผัว
บ้า
โอเค
เอาเอา ณนุมัทธิดูกรามสีผู้น้องรักผู้มีพักอันผุดพองวันนี้พี่มาหาน้องทำอะไรอยู่จ้าไม่ทูลหัว
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เออ มัทสีมันต้องให้สมบทสมบาท
อ้าวแล้วมันไปส่งตรงไหนแล้วเนี่ย
อ้าวเขาบอกว่าถ้าเป็นนักแสดงต้องร้องให้สุดคำลำให้สุดแขน
เออ
มันต้องสมบาทสมบท
ยังไงอ่ะ
อ้าวให้มันเห็นภาพว่าโอ้มันสีเสียงมันต้องให้เหมือน
อ๋อหมายความว่าเสียงต้องต้องต้องสูงกว่านี้ต้องใสกว่านี้
อ่ะต้องใสๆเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ๋อเสียงต้องเป็นผู้หญิงกว่านี้
เสียงต้องเป็นผู้หญิง
โอ้ยจริงๆเลย
ให้โยมที่นั่งในศาลาเนี่ย
เข้าใจว่าเป็นมัตสีเลย
เป็นมัสีให้เห็นเนื้อเห็นภาพ
อ๋อ เอาได้
ทำอะไรอยู่เจ้าแม่ทูลหัว ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ อันนี้ก็
อะไร
รอดอเกินไปมาสีเลย
อะไรนะ
อันเนี้ยนะ
อะไร
รอดอมาสี
อะไรรอดอ
แลกเกินไปมาสี
แกแกตรงตัวเกินไปปะเนี่ย
เอาพอดีพอดีสิ
มาพอดีเหรอ
ครับ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เออเอาแบบนี้เอาแบบนี้
เพคะ
อ่ะ วันนี้เสด็จพี่มาหาน้อง
เพคะ
เจ้ารู้ข่าวข่าวเขาบ้างไหมล่ะมาสีเออ
ข่าวอะไรเพคะอ๋อรัฐบาลขึ้นค่าแรงเหรอเพคะ
มันไม่ได้เกี่ยวกันมาสี ก็ช้างเผือกเชือกนั้นเลยนะน้องเอ้ย
อ้าวทำไมล่ะเพคะพระองค์
เสด็จพี่ได้ปลดเปลื้องพระราชทานให้กับชาวเมืองคลิงคราชเข้าไปแล้ว
คุณพระช่วย
บัดนี้เสด็จพี่ไร้ยศหมดอำนาจแล้ว
อ้าว
เสด็จพี่ไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วน้องเอ้ย
อ้าวเสด็จพี่ไม่ได้เป็นกษัตริย์และเสด็จพี่เป็นอะไรล่ะเพคะ
เป็นกระสอบไปแล้วน้องเอ้ย
ทำไมเป็นกระสอบล่ะเพคะ
อาจจะได้เอากระสอบมาใส่เครื่องขันกันเทศกลับวัดเราไงแล้วน้อง
อ้าวเดี๋ยวก็โดนตีนพระที่นี่ละพระองค์เข้าวัดเพคะ
อ่ะเหรอ เออเออเข้าวัดเข้าวัด
ไม่ได้ไม่ดีก็จะขนกลับอย่างเดียวเลย
เสด็จ เสด็จพี่ไม่ได้มาพูดกษัตริย์กระสอบเลยแล้วน้อง
เพคะ
เสด็จพี่มาหาน้องวันนี้
เป็นไงเพคะ
เจ้าพอจะรับหน้าที่เป็นภาระให้กับเสด็จพี่ไม่ได้ไหมล่ะมัตสีเอ้ย
หน้าที่อะไรเพคะพระองค์
ก็อย่าหวังว่าจะให้เจ้า เลี้ยงดูพระชนกชนนีกับกัณหาชาลีอยู่ในเวียงวังเจ้าพอจะรับได้ไหมล่ะ
หมายความว่ายังไงเพคะ
หมายความให้เจ้าดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่แทนเสด็จพี่ไงล่ะเนาะ
และเสด็จพี่จะไปไหนเพคะ
เสด็จพี่ก็จะเข้าสู่ป่าหาไปบำเพ็ญพจน์อยู่เขากิริยวงกฏไงล่ะน้องมัตสีเอ้ย
เหรอเพคะ ทำไมเสด็จพี่ตรัสอย่างนี้ล่ะเพคะพระองค์
ทำไมล่ะมัตสี
เสด็จพี่ตรัสอย่างนี้โอ้โหเนี่ยฮะเสด็จพี่
ทำไม
ฉันไปขอรายชื่อเจ้าภาพเล่นยกไม้ฉันทั้งปึกเลย
ครับ
แบ่งเอาไปให้องค์นู้นครึ่งนึงให้เพคะ
อ๋อ
ร้องตายหากันพอดีอย่างนี้ แม่
ทำไมล่ะมัตสี เจ้ารับหน้าที่แทนเสด็จพี่ไม่ได้เหรอ
รายชื่อแล้วมาให้ พระองค์ทำไมตัดอย่างนี้ล่ะเพคะ
ทำไมจะตรัสไม่ได้ล่ะเนาะ
พระองค์เนี่ยแสดงว่าอยู่มาเนี่ยไม่รู้ใจหม่อมฉันเลยสิพระองค์เนี่ย
ทำไมไม่รู้ใจล่ะเสด็จพี่รู้ใจเจ้าดี
หม่อมฉันรักจริงหวังจริง
ทำไมอะเนาะ
ไม่เคยทิ้งพระองค์หรอก
ไม่ทิ้งนะ
และยามพระองค์ตกทุกข์ได้ยากหม่อมฉันจะทิ้งพระองค์ได้ยังไงล่ะพระองค์
ทำไมอะ
พระองค์ไปคนเดียวเนี่ย
อืม
พระองค์ทิ้งให้หม่อมฉันอยู่ทางเนี้ย
อ่า
คิดว่าหม่อมฉันจะมีความสุขหรอเพคะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ก็ไม่มีความสุขหรอกพระองค์
อืม
อยู่ทางนี้
ทำไม
ใครๆไม่รู้ก็คิดว่าสามีเบื่อ
อืม
คิดว่าสามีทิ้ง
งั้น
ก็เป็นไม้อะสิเพคะ
เป็นไม้
แล้วคนเป็นไม้มาทำอะไรดีที่ไหนแล้วเพคะ
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงหมาเขาก็เป็นหมาแม่ไม้
อืม
จะไปไหนมาไหนเขาก็บอกอีแม่ไม้
อืม
ขนาดตำน้ำพริกไปถวายพระเขายังบอกน้ำน้ำพริกแม่ไม้เลยเพคะ
อืม
หม่อมฉันอยู่ไม่มีความสุขหรอก
ทำไม
อยู่ไปก็ไร้ค่าไม่เคยเห็นอีกความสุขไม่เคยเห็นอีกอีกอีก
อ้าว อ้าวเดี๋ยว อะไรเนี่ย
อ้าว ก็แกบอกให้ร้องสุดคำไม่ลำสุดแขนเอาอี
นี่มัดสีเหรอเนี่ย
เอาก็คนสะอื้นมันพูดรู้เรื่องที่ไหนแล้ว
อ๋อร้องไห้
เออร้องไห้
อ๋อ
มันพูดไม่รู้เรื่องหรอก
พูดไม่รู้เรื่อง
อืม
อ๋อ เอางี้
เอาไงเพคะ
แสดงว่าเจ้ารักเสด็จพี่จริง
หม่อมฉันจะตามไปด้วยเพคะ
เจ้าจะตามเสด็จพี่
เพคะ
ไปสู่ป่าเขาคิริยวงกต
เพคะ
ป่าเขาวงกตนี่มันไม่สบายเหมือนวัดตาลเอนเรานี่นะ
ไปด้วยได้ทุกที่เพคะหม่อมฉันก็จะไป
มันลำบากนะน้องนะ จะไป
เพคะ
ถ้าสมมุติว่าชาติใหม่มีจริงเจ้าจะตามเสด็จพี่ไปไหมล่ะน้อง
หม่อมฉันก็จะขอเกิดไปทุกชาติทุกชาติเคียงข้างพระองค์เพคะ
อ๋อจะไปกับเสด็จพี่ทุกชาติทุกชาติ
เพคะ
หากแม้ชาติใหม่มีจริงเจ้าก็ขอไปเกิดกับเสด็จพี่ทุกภพทุกชาติ
เพคะ
ทุกหนทุกแห่งว่าอย่างนั้น
เพคะ
ไปไหนก็จะไปด้วย
ไปด้วยตลอดเพคะ
ขึ้นเขาลงห้วยขอตามไป
ตามไปด้วยทุกที่เพคะ
สมมติว่าเสด็จอาถ้าชาติใหม่มันมีจริงเสด็จพี่ไปเป็นพญาหงส์ทองแล้วน้อง
น้องก็จะเกิดไปเป็นสระไปรองรับเพคะ
โอ้ไว้ให้เสด็จพี่เล่นน้ำและสมมติว่าเสด็จพี่ไปบวชเป็นพระแล้วน้อง
เพคะ น้องก็จะตามไปเป็น